สวัสดีครับ พวกผม Narong Channel ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดประจันตวนารามนะครับทุกคน ก็คือคลิปนี้จะพาทุกคนมาถ่ายเอาบรรยากาศที่วัดนะครับ ว่าตอนนี้วัดที่เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ก่อนที่จะมาชมบรรยากาศแถววัดนะครับ ทุกคน จะพาทุกคนไปดูนะ มิตรภาพระหว่างทางนะครับ ระหว่างพี่น้อง สปป.ลาว แล้วก็พี่น้องไทยนะครับนะ ก็มันเป็นคลิปที่อบอุ่นมากนะครับ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้กันนะครับ ว่าดูแล้วเนี่ยมันเป็นยังไง บอกเลยว่าโอ้โห ยิ้มตามนะครับ เมื่อพี่น้องไทยเราไปเที่ยวที่ สปป.ลาว ได้ไปเจอพี่น้อง สปป.ลาว กำลังเป่าแคนอยู่ อย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปนี้ครับผม
ขอชื่นชมในความตั้งใจและรักษามรดกและอนุรักษ์
โอเค
แห่งดนตรีไว้นะครับ
ໂດຍ
ยินดีได้รู้จักครับ
ໂດຍ ໂດຍ ຍິນດີທີ່ຮູ້ຈັກ. ເອົາເຜົ່າລາວເອີຍເດີ.
ເອົາລາວເອີຍ.
ທຸກຄົນ
ງຽບ ງຽບ ສຽງງຽບ.
หยุด หยุด สาม สอง หนึ่ง
ຂອບໃຈເດີພີ່ນ້ອງເດີ FC ທຸກຄົນເນາະ. ມື້ນີ້ມີນັກທ່ອງທ່ຽວກະມາຊື່ນຊົມ ມາຟັງສຽງແຄນ ບ່າວເສີມຊ່າງແຄນ ສຽງແຄນລາວ. ຕອນນີ້ເນາະ ເສີມຊ່າງແຄນເປັນຜູ້ຜະລິດແຄນຢູ່ລາວເດີພີ່ນ້ອງ.
เป็นหมอแคนเนี่ยเป็นคนเผ่าอะไร
ເຜົ່າຕະຫຼຽງເຈົ້າ.
เผ่าตะเลียงนี่จะเป็นชนเผ่าส่วนใหญ่ของเมืองเซกองใช่ไหม
ຂອງແຂວງອັດຕະປື.
ของอัตตปือเลยนะ โดย ส่วนเป็นประชากรส่วนใหญ่ของแขวงอัตตปือ โดย ที่จะอยู่ทั้งมากที่สุดที่เมืองดากจึง แล้วก็ที่เซกอง
ໂດຍ ໂດຍ.
น้องชื่ออะไรครับ
ໂດຍ ໂດຍ ຊື່ເສີມ ເສີມ ເສີມຊ່າງແຄນ ເປັນຊ່າງຜະລິດແຄນ.
ช่างผลิตแคนของ
ໂດຍ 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 ແຂວງອັດຕະປືເຈົ້າ.
ແຂວງອັດຕະປື
ເຈົ້າ. ຕອນນີ້ອັນມາທ່ຽວຢູ່ທີ່ແຂວງເຊກອງ
อ๋อ อยู่แขวงอัตตปือ เป็นช่างทำแคนแขวงอัตตปือ ตอนนี้มาเที่ยวที่เมืองเซกอง แล้วก็ ครวญเสียงแคน เป่าแคน แล้วก็จำหน่ายแคนเวลาท่านผู้ต้องการจะซื้อด้วย
ໂດຍ ໂດຍ.
ครับ ยินดีครับ
ໂດຍ.
ราคาที่ถูกมากแล้วก็ใช้เวลาในการทำกี่เดือน
ໂດຍ ໂດຍ. อันหนึ่งต่อ 2 วัน
2 วันเลยเหรอ
ໂດຍ ຄັບ.
โอ้ ฝีมือ ทำเอง
ทำเอง ໂດຍ ໂດຍ.
ยินดีครับที่รักษามรดกทางวัฒนธรรม ซึ่งเป็นมรดกโลก
ใช่ ใช่ ใช่
ขึ้นทะเบียนแล้วของ สปป ลาว 50 ปี สปป ลาว มั่นยืน
ໂດຍ.
มีช่องยูทูบ
ມີຊ່ອງຢູທູບລະ ສ້າງ ເສີມໝໍແຄນນ້ອຍ
เสริมหมอแคนน้อย
ແລະທາງອັນນ່າເຟສບຸກເສີມສາງແຄນ ສຽງແຄນລາວ.
เป็นเฟซบุ๊กด้วย เป็นคลิปเรียวอะไรด้วยใช่ไหม
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ອັນຝາກຕິດตามໄດ້ເດີ ອັນນີ້ພີ່ນ້ອງມາຈາກປະເທດໄທແມ່ນບໍ່?
ประเทศไทย
ໂດຍ ໂດຍ.
ยืนกับผมหน่อย
ໂດຍ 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 ໂດຍ. ຊິຖ່າຍນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງ.
ถ่ายนำกัน
ໂດຍ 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 ຖ່າຍນຳກັນ. ຊິເອົາກ່ອນ.
ขอชื่นชมในความตั้งใจและรักษา โดย มรดกและอนุรักษ์
โอเค
แห่งดนตรีไว้ครับ
ໂດຍ ໂດຍ
ยินดีได้รู้จักครับ
ໂດຍ ໂດຍ ຍິນດີທີ່ຮູ້ຈັກ.
ครับผม
โอเคครับ
เพิ่นก็จะถ่ายด้วย
ໂດຍ ໂດຍ ເຮົາກໍຢາກຖ່າຍຄືກັນ ເພາະວ່າ
ขอแคนสักอันหน่อยได้ไหม เอามาถ่าย
เอามาถือ ขอถือ
ໂດຍ ໂດຍ ຖືໄດ້ ໄດ້ເລີຍ ໄດ້ ໄດ້.
เป็นไงบ้างครับทุกคน ได้เห็นแล้วใช่ไหมครับ ดูแล้วรู้สึกยังไงบ้าง อบอุ่นไหมครับ ยิ้มตามเลยใช่ไหมครับ นะ ก็นี่แหละที่เขาเรียกว่ามิตรภาพระหว่างทางที่แท้ทรูนะครับ มาทุกคน ตอนนี้อยู่ที่วัดประจันตวนารามครับ อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น บ้านหนองโดน ซึ่งเป็นบ้านผมนี่เองนะครับ วันนี้มากับวัยรุ่น วัยรุ่นเขาเรียกว่าวัยรุ่นขาเป๋นะครับ วัยรุ่นขาเป๋นะ ข้างหลังที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็น เขาเอิ้นว่าหยังกะ
ปู่ย่า
ปู่ย่า ปู่ย่านะครับ ศาลปู่ ศาลปู่ย่านะครับ เดี๋ยวจะพามาดูศาลปู่ย่าก่อนนะครับ แต่ก่อนนี้ไม่มีตรงนี้นะครับนะ แต่ก่อนนี้ไม่มีแบบนี้นะครับ จะมีแค่ศาลแล้วก็ปลวกนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างบนนะว่าเป็นยังไงทุกคน แต่ว่ามันดูร้างๆ ไงก็ไม่รู้นะครับ บริเวณวัดนะ เดี๋ยวมีไกด์นำทาง ไกด์นำทาง ไกด์อยู่ไส ไกด์ นี่ วันนี้มีไกด์นำทางครับ ไกด์ก็จะขาเป๋ มีอะไรที่จะอธิบายไหมไกด์
ไม่มี
ฮะ อธิบายได้ ทำไมปลวกมันขึ้นได้ยังไงนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ทุกคนเบิ่งปลวก ข้างในเนี่ยมันสิเป็นคือจั่งจานนี่ไหม เบิ่ง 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 อีหยังอยู่ข้างในอะ เป็นกุฏิพระติ เขาเอิ้นกุฏิพระติ อ๋อ ปลวกนี่หลายปีแล้ว ตั้งแต่น้อยแล้วเนี่ย เนี่ย ตั้งแต่น้อยแล้ว ตรงนี้ก็เป็นพญาเต่า <laughs> พญาเต่าครับ โอ้ คันมากลางคืนเด้อเนี่ย คันมากลางคืนเนี่ย หลอนเด้อ สิบอกให้ <laughs> นะ คันมากลางคืนเนี่ยหลอนนะ ไปทุกคน ไปต่อ คือเหมือนเดิมครับ เอาจักรยานมา เอาจักรยานมานะครับ เดี๋ยวไปดูสถานที่ต่อไปคือตรงนี้ครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าป่าช้าเก่า เฮ้ย ไม่ใช่ป่าช้า ป่าช้าเก่านะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดที่เขาเนี่ยขุดหลุมฝังศพ เดี๋ยวมาดูกันทุกคนจะเป็นยังไง ไป ไกด์นำทาง เรามี เขาเรียกว่าอดีตเด็กวัดเก่านะครับ เป็นคนนำทางนะ เทเลอร์ เขาเรียกว่าเทเลอร์ อุ้ย ขี้
นี่อีก
<laughs> โอ้ ผู้ใดมาขี้ใส่วะ หลายแล้ว โอ้โห เดี๋ยวว่าบรรยากาศเย็นมากเนาะ เทเลอร์เนาะ
ครับ
บรรยากาศเย็นมากเลย ฝั่งนี้ก็เป็นพระพุทธรูปนะครับ นะ พระพุทธรูปสวยมากเลย ป่าช้าเก่า แต่ว่าเขาทำใหม่แล้วนะ ที่วัดทำใหม่แล้วนะครับ ก็ อุ้ย เหลืออยู่โลงหนึ่ง ยังไม่ทุบหรือเปล่านะ เขาก็ทำการล้างป่าช้าเป็นที่เรียบร้อยนะ กลัวไหมเทเลอร์ ถ้ามาคนเดียวกลัวหรือเปล่า
กลัวครับ
กลัวใช่ไหม ไป ศาลาตรงนั้น แต่ก่อนนี่ศาลาตรงนี้ โอ้ เล่นน้ำด้วยครับ เนี่ย ศาลาตรงเนี้ย เป็นศาลาเล่นน้ำตั้งแต่น้อยๆ มานะ แต่ว่าตอนนี้เล่นบ่ได้แล้ว นี่ครับ ตอนนี้เล่นบ่ได้แล้วครับ มันเป็นจังซี่อยู่แล้ว เห็นไหม เป็นคือจั่งอยู่หนองคันนี้ เป็นป่งเป็นป่านะ แต่ก่อนเนี่ย โอ้โห เขาจัดงงจัดงานจัดอะไรแบบทำบงทำบุญเยอะมาก แต่รู้สึกว่าตอนนี้ทุกคนมันดูเงียบๆ ไงไม่รู้อ่ะ มันดูแบบ เอาตรงๆ อะ มันดูสกปรกอ่ะ ใบมงใบไม้ไม่มีใครทำความสะอาดเลยทุกคน เทเลอร์ มันเกิดจากอะไร ทำไมเขาไม่ทำความสะอาด
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เนี่ยทุกคน มันดูแบบร้างไปเลยเนาะ เทเลอร์เนาะ ไหนอะ
เสียชีวิต
โอ้ นกเสียชีวิต บรรยากาศทำไมมันวังเวงจังอะ ฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไร รถคงไม่หายนะเทเลอร์เนาะ ทุกคน ตอนนี้เราเจอศัตรูแล้วครับ <laughs> ศัตรูมา เทเลอร์ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นดีกว่าปะ เราไปดูฝั่งนู้น <laughs> บรรยากาศ อ๋อ ข้างในนี้ เทเลอร์ ตรงนี้เขาไม่ให้เข้าไปแล้วเหรอ ใช่ไหม
น่าจะไม่ให้เข้าไป
เหรอ
มันติดสองประตูเลยฝั่งนู้น
ตรงนี้เขาก็ไม่ให้เข้าไปแล้วนะครับทุกคน มันดูแบบยังไงไม่รู้ ดู อ๋อ เขาไม่ให้เข้าไปแล้วทุกคน เออ มันดูแบบร้างๆ ไงไม่รู้อะ ทำไมไม่เห็นมีพงมีพระมีสามเณรเลยเนี่ย เทเลอร์เห็นเทเลอร์หรือเปล่า
เห็นครับ
เห็นเทเลอร์ไหม เนี่ย นะทุกคน เออ เดี๋ยวเทเลอร์เราเดินไปฝั่งนู้น เดินไปฝั่งนู้น เดินไปฝั่งนู้น ตรงนี้น่าจะเป็นโบสถ์นะครับ โบสถ์ที่จะสร้างทำใหม่ ตอนนี้รู้สึกว่าเราเจอ <laughs> ศัตรูเยอะมากเลยทุกคน ตัวนี้แหละครับ อันนี้กัดคน อันนี้กัดคน ไอ้ตัวนี้มันกัดคนนะ ตัวนี้กัดคน ไปต่อครับ ตรงนี้ก็ยังไม่เสร็จนะ โอ้ ไม่มีใครอยู่เลยอะ แล้วปกติจะมีคนอยู่นะ ฮะ อุ้ย ไปดูปลวกฝั่งนู้น ทุกคน ตรงนี้เนี่ย น่าจะ โอ้ นานนะ กี่ปีนะเทเลอร์ ถึง ฮะ ตั้งแต่เทเลอร์เด็กๆ อ่ะ กี่ปีแล้วเนี่ยทุกคน นี่ยังไม่เสร็จเลยนะครับ เนี่ย มันนานแล้วนะครับ ยังไม่เสร็จเลย เพราะว่าไม่ค่อยมีคนมาทำบุญหรือเปล่า ใช่ไหมเทเลอร์ มันก็จะดูแบบสกปรกสกปรกหน่อยนะ <laughs> เนี่ย มันผุมันพังไปหมดเลยทุกคน พญาปลวก ตรงนี้ก็เป็นป่าช้าเก่า ตรงนี้ยังเหมือนเดิมเลยนะครับ ตรงเนี้ยยังเหมือนเดิมเลย ข้างหลังอะเป็นป่าช้าเก่าเหมือนเดิมเลยนะ ตรงนี้ก็ทุกอย่างเหมือนเดิม แล้วก็เห็นตรงถังนั้นไหม นั่นอะ ตรงนั้นน่ะเป็นที่โยกน้ำนะครับ ที่โยกน้ำ โยกน้ำบาดาล แต่ก่อนเนี้ยไม่มีน้ำกินน้ำใช้กัน น้ำอาบก็มาโยกเอาที่วัดนี่แหละครับ ไปอาบไปกินไปใช้เนี่ย แต่ก่อนนะ ยุค 90 แต่ก่อนนี่ที่ยังไม่มีการพัฒนาเรื่องของประปา ก็ใช้ตรงนี้แหละ ใช้ตรงนี้แหละ ในการกินดื่มแล้วก็อาบทุกคน สิ่งที่ยังให้เห็นหลงเหลือในวัยเด็ก ก็จะเป็นตัวนี้แหละครับ ที่วัด จะเป็นที่โยกน้ำ โยกน้ำประปา น้ำบาดาลนะครับ น้ำบาดาล น้ำบาดาล แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว เป็นแบบนี้ไปแล้วนะครับ ตรงนี้ก็แบบโทรม ไม่มีใครมาทำความสะอาดเลยอะ นี่ครับ เห็นเป็นแม่ชี ยังไม่เห็นพระแล้วก็เณรสักรูปเลยนะ ทุกคน ก็ยังไม่เสร็จเลยนะทุกคน ทั้งกระจงกระจกอะไรเนี่ย คือยังไม่เสร็จเลยนะครับ โอ้ย ทุกคนครับ เป็นไงบ้าง ก็เป็นแบบวัดแบบบ้านๆ เนาะ ก็มันดูแบบโลงๆ ร้างๆ ยังไงก็ไม่รู้ ตอนนี้ก็เห็นแค่แบบแม่ชีหนึ่งคนเองนะครับ แต่ว่าพระก็ ทั้งพระทั้งเณรก็ไม่รู้อยู่ไหนหมดนะครับทุกคน มันดูแบบเหมือนวัดร้างไปเลยอะ ไม่มีอะไรทุกคน นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับของวัดต่างจังหวัดนะครับ ถือว่าก็เป็นในเมืองเหมือนกันนะ ก็เป็นวัดที่แบบในเมืองเหมือนกันนะครับ นะ วัดเนี่ย แต่ว่าทำไมมันถึงเป็นขนาดนี้นะทุกคน แต่ก่อนนี้สวยมากนะ ตอนนี้มันเป็นสภาพแบบนี้ไปหมดแล้ว หมาก็เห่าคักเห่าแน่ วัดมีพระกี่องค์นะครับ ยังไม่รู้เลยนะครับ เพราะว่ามันรกมันร้าง มันเหมือนแบบปล่อยให้ร้างไปเลยทุกคนนะ ถ้าเอาตรงๆ นะ ผมชอบแบบนี้นะ แบบเนี้ยนะครับ ชอบเป็นวัดป่าๆ แบบเนี้ยนะครับ มันสบายดีอ่ะ มันเป็นธรรมชาติดีนะครับ แค่ทำให้มันสะอาดก็พอแล้ว อย่างน้ำเนี่ยก็ให้ไม่เห็นน้ำนะครับ ให้ไม่เห็นน้ำนะครับ พวกถนนหนทางเนี่ยก็ โอ้โห ดูสิ ลาดปูนอย่างดีเลย แต่ว่ามันสกปรก เหมือนไม่ได้ทำความสะอาดมานานแล้วนะครับ แล้วทุกคนก็ถึงเวลาที่พวกเราจะต้องปั่นจักรยานกลับแล้วนะครับ เพราะว่าพวกเราเนี่ยใช้ บอกว่าปั่นมาก็ประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับ 4 ชั่วโมงได้ ใช่ไหมเทเลอร์
ครับ
ปั่นกลับเนี่ยก็ประมาณสัก 4 ชั่วโมงเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันไกลมากนะ จากบ้านมาวัดเนี่ยมันไกลซะเหลือเกินนะครับทุกคน ต้องขออนุญาตเอาจักรยานก่อน ปั่นให้ปวดน่องมาเลยนะครับทุกคน โอ้ย ทุกคนครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องผม Narong Channel ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ว่าผมจะพาทุกคนไปถ่าย แล้วก็พาไปเที่ยวที่ไหนอีกนะครับ ไป ตัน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  โอ้ นกอะ เทเลอร์ปั่นไปเลย ปั่นไปเลย ปั่นไปเลย ปั่นไปเลย